เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ นางสาวอัชนัทปรารถนารักษ์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่พร้อมด้วยคณะผู้บริหารได้เข้าพบพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่สามที่ห้องรับรองชั้นสองตึกกองบัญชาการกองทัพภาคที่สามค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ร่วมพูดคุยถึงกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานพร้อมกับหารือค่ะถึงโครงการการปรับปรุงเส้นทางภูทับเบิกบ้านหมากแข้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้ค่ะท่านแม่ทัพภาคที่สามได้มอบช่อดอกไม้และของที่ระลึกให้กับนางสาวอัชนัทปรารถนาลักษณ์ในโอกาสที่เข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่คนใหม่ทั้งนี้นะคะนางสาวอัชนัทปรารถนาลักษณ์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่ก็ได้กล่าวว่าทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่ยินดีค่ะที่จะให้การช่วยเหลือด้านการประชาสัมพันธ์ต่างๆผ่านสื่อทุกรูปแบบของกรมประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะสื่อออนไลน์ที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้ค่ะ
และทางด้านกรมประชาสัมพันธ์เองนะครับก็มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการสื่อใหม่ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่า เอ็น บี ที สอง เอช ดี นั่นเองที่กรุงเทพมหานครเป็นการปรับเปลี่ยนการประชาสัมพันธ์ให้เป็นรูปแบบออนไลน์ทันกระแสความนิยมในยุคปัจจุบันเช่นสื่อหลักอย่างเช่นวิทยุโทรทัศน์ยังคงเหมือนเดิมนะครับมีการนำเสนอเข้มข้นเช่นเดิมแต่จะมีการเพิ่มสื่อที่คู่ขนานเข้าไปถูกต้อง
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับข่าวสารนั้นก็จะเติบโตไปพร้อมๆกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเองก็สามารถรับชมข่าวสารครับได้ทางช่องเรานี่แหละครับคือ เอ็น บี ที North หมายเลข สิบเอ็ด หรือช่องทางออนไลน์ผ่านเพจ Facebook นะครับ พี อาร์ ดี โฟร์ News หรือว่า เอ็น บี ที พิษณุโลกและแพลตฟอร์ม TikTok เอ็น บี ที พิษณุโลกนั่นเองครับ